สาม สอง
และจีจะพาทุกท่านค่ะ มารับชมภายในตัวรถของ MG Maxus ไนน์ คันนี้กันค่ะ มารับชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราพาทุกท่านรับชมกัน ตัวหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ค่ะ หน้าจอมาตรวัดโอ้สวยมากเลย เป็นหน้าจอใหญ่นะ เป็นขนาด เจ็ด นิ้วด้วยนี่สามารถดูได้ตรงหน้าจอเลย แล้วก็ระยะทางต่างๆค่ะอ่าเวลาเราขับขี่นะ เหลือเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ ห้าร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตรค่ะ แต่เราสามารถชาร์จเต็มได้ หนึ่ง ครั้ง ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตรค่ะ ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตร แล้วก็จะมีทางฝั่งของ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ด้านนี้ค่ะ ให้เราใช้งานตัวขับเคลื่อน โอ้โห ถือว่าสวยหน้าจอสวยมาก แล้วก็เวลาการตั้งค่าการใช้งานต่างๆค่ะ เราสามารถเลือกใช้งานได้สะดวกสบายเลย หรือว่า ต้องการตามคันข้างหน้าเราก็สามารถเลือกเซตได้เลยนี่ค่ะ ตัว เอ ซี ซี นั่นเอง มาที่พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยก็เป็นตัวจะบอกว่าเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันก็ได้นะ แต่จะเป็นแบบว่าให้เรากดแบบแผ่นเดียวหมดเลย ไม่ใช่แยกปุ่ม เราสามารถกดแบบนี้ค่ะ สามารถเลือกกดได้เลย นี่ แล้วก็ทางฝั่งด้านนี้เช่นเดียวกัน ก็จะมีตัว Cruise Control ระบบ ล็อกความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติค่ะ ก็จะมีมาให้ให้เรารักษาระยะห่างตามคันข้างหน้าด้วย ก็สามารถเลือกใช้งานได้ ก็สะดวกสบายต่อการใช้งานเลย ด้านหลังของพวงมาลัยค่ะ ทางฝั่งด้านขวาค่ะ เกียร์ จะอยู่บริเวณด้านขวาเลย ที่เขาชอบเรียกกันว่าเกียร์คอเนาะ เพราะว่ามันอยู่ตรงคอของพวงมาลัยนั่นเอง ก็จะอยู่ด้านนี้ค่ะ ทางฝั่งด้านซ้ายจะเป็นตัวการปัดน้ำฝนค่ะ ก็สามารถเลือกการใช้งานแล้วก็เปิดไฟสูงด้านนี้ได้เลย แล้วก็ตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเราก็สามารถเลือกดูได้เช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ไฟเลี้ยว นี่ไฟเลี้ยวอยู่ด้านนี้ ก็สามารถเลือกเปิดดูได้เลยค่ะ ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะ แล้วก็มากันที่นี่ค่ะ ตัวหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่บริเวณตรงกลางค่ะ ของผู้โดยสารด้านนี้เลย อ๋ออันนี้อันนี้เป็นตัวปัดน้ำฝนด้านหลังนะ อ่ะอาจิปิดให้แล้วเรียบร้อย ทางฝั่งด้านนี้ค่ะ ก็จะมีเมนูให้เราใช้งานรองรับ Apple CarPlay ด้วย แล้วก็จะมีการตรวจสอบต่างๆค่ะ ตัวกระจกค่ะ ตัวไม่ว่าจะเป็นกระจกด้านหน้าบานหน้าบานผู้โดยสาร หรือว่าจะเป็นทางฝั่งด้านหลังค่ะ อันนี้ก็จะมี fog lamp มี headlamp บริเวณด้านหน้าหรือว่าตัวซันรูฟด้านบนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตรงกลางแล้วก็ทางฝั่งด้านหน้าดูตรวจสอบว่าเปิดปิดการใช้งานเรียบร้อยไหม แล้วก็กับตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ นี่ก็คือบริเวณด้านหน้าของตัวกล้องนั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านข้าง นี่ค่ะ ทิศทางมันเหมือนกับยิงตรงออกไปเนาะตัวด้านข้าง ทางฝั่งด้านข้างมันก็จะยิงออกไปแบบนี้เลย จะอยู่บริเวณตรงเสาก้านของตัวกระจกมองข้างนั่นเอง เดี๋ยวเราดูอันนี้ตัวกล้องหลัง นี่สวย ตั้งค่าการใช้งานก็สามารถเลือกได้เลย ที่อาจีเห็นตอนนี้ค่ะ เป็นเมนูภาษาอังกฤษนะ เป็นเมนูภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะ ก็รองรับ Apple CarPlay Radio System Setting ค่ะ User Manual Energy Album เราสามารถเข้าดูตัว Energy ของเราก็ได้ ตั้งค่า Dynamic Standard การขับขี่ การชาร์จ นี่ค่ะ สามารถเลือกได้ สองแบบนะ ตัว Energy สามแบบเลยกับ Energy ตัวนี้ก็จะมี High มี Low มี Standard ค่ะ นี่ก็ความสะดวกสบายนะ เดี๋ยวเราลงมาบริเวณด้านล่างกันด้วย ด้านนี้ค่ะ ตัวปรับ ไม่ว่าจะเป็นปรับความแรงพัดลม ปรับอุณหภูมิ ตรงนี้เป็นทัชหมดเลยนะ เป็นทัชไม่มีปุ่ม ให้เราทัชเข้า home หรือเปิดปิดการใช้งาน สามารถเปิดปิดได้เลย ทางฝั่งด้านล่างค่ะ มี power outlet charge มีพอร์ต ยู เอส บี ค่ะ โอ้ อันนี้ให้มาเยอะนะ มีพอร์ต ยู เอส บี ด้านหน้า สอง พอร์ต มีช่องวางของตกแต่งด้วยบริเวณด้านล่างค่ะ ตรงนี้เป็นสักหลาดนะ เป็นสักหลาดสีดำสวยเลย วางสมาร์ทโฟนของเราได้ หรือจะวางของช่องวางของเยอะมาก ถอดตัวแบ่งออกได้ด้วย ตัวแบ่งก็เป็นสักหลาดเหมือนกัน หรูหราเลย ให้ความหรูหรามาเลย แบ่งได้สามช่อง สี่ช่องด้วยคุณผู้ชม สามารถแบ่งบริเวณด้านนี้ ด้านนี้ ด้านนี้ ด้านนี้ได้เลย อันนี้เออตอบโจทย์ใครที่เป็นคุณผู้หญิงที่ชอบแบบว่า วางของเยอะๆ แล้วก็ต้องการแบ่งช่องวางของเยอะๆแบบนี้สะดวกเลยวางกระเป๋าใบใหญ่ๆของเราถุงช้อปปิ้งหรือว่าวางอะไรลงไปตรงนี้ได้เลย ทางฝั่งด้านหน้าตรงนี้ค่ะ แท่นชาร์จ wireless charge แบบไร้สาย สามารถวางสมาร์ทโฟนของเราชาร์จตรงด้านนี้ได้เลย มีช่องวางขวดน้ำสองช่อง ตัวกุญแจค่ะ เราสามารถวางลงไปด้านนี้ได้ด้วย กล่องเก็บของตรงกลาง ก่อนที่จะให้ดูด้านในนี่ค่ะ ด้านบนจะเป็นหนังสีเทานะ ภายในจะเป็นสีเทาทั้งหมด เดินด้ายด้วยสีขาวค่ะ เปิดขึ้นมาเลย ข้างในเก็บของได้เยอะมาก ข้างในเก็บของได้เยอะมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เป็นสักหลาดสีดำด้านในหรูหราเลยทีเดียว อาจจะบอกว่า <laughs> ด้วยความรู้สึกที่เรามาสัมผัสอะมันหรูหราจริงๆ เบาะทั้งฝั่งของผู้โดยสารก็ให้มาเป็นเบาะไฟฟ้าเช่นเดียวกันค่ะ ปรับเอนปรับเลื่อนได้เลย มีรูระบายอากาศระบายความร้อนนะ ปรับเบาะอุ่นร้อนเย็นสามารถทำได้เลยระบายความร้อนได้ หัวหมอนก็ถือว่าโอเคเลย นี่ค่ะบริเวณด้านนี้ มันพอดีอ่ะ มันเหมือนกับว่าเบาะเนี้ยทำออกมาเพื่อให้เรานั่งได้สบายขึ้น ที่เขาชอบเรียกว่าเหมือนเบาะโซฟาเบาะนวดนั่นเองค่ะ ก็มันมีตกแต่งเพิ่มเติมขึ้นมาแบบนี้ ทางฝั่งคอนโซลด้านหน้า ตรงนี้เป็นหนัง เป็นลวดลายแล้วก็เป็น soft touch ด้วย เดินด้ายสีขาว ช่องปรับอากาศขนาดใหญ่ค่ะ มีตรงกลางแล้ว ตรงด้านนี้ แต่ตรงนี้ปกติช่องปรับอากาศจะอยู่ กับ แต่อันเนี้ยกระเถิบขึ้นมาให้นิดนึง แอร์ส่องถึงผู้โดยสารด้านหน้าสบายเลยนะ มันส่องได้ดีมากเลย เพราะว่าบางทีอ่ะแอร์จะแบบว่าไม่ทะลุออกด้านข้าง จะอยู่บริเวณแค่ของผู้โดยสารด้านหน้า กล่องเก็บเอกสารเก็บคู่มือให้มาแบบหน่วงแล้วก็ใหญ่ด้วยค่ะ ให้มาเป็นชิ้นใหญ่เลย เปิดปิดการใช้งานได้สะดวก ด้านบนมาดูด้านบนกัน ทางฝั่งด้านบนให้ดูทางฝั่งของอาจีก่อน ก็ดูดีนะ มีกระจกในการใช้งานแล้วก็ที่บังแดดคือใหญ่มาก บานใหญ่กระจกอยู่ตรงกลางเลย มีไฟส่องสว่างให้ใช้งานด้วย ก็ถือว่าโอเคเลยค่ะ ด้านบนก็จะเป็นเอ่อเป็นผ้านะ จะบอกว่าเป็นผ้ากึ่งกึ่งสักหลาดก็ได้ใช่ไหม แล้วก็จะมีที่ บังแดดทางฝั่งของผู้โดยสารก็จะมีกระจกแล้วก็ไฟส่องสว่างให้ใช้งานเช่นเดียวกัน ด้านบนตรงด้านนี้ก็ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสาร เราสามารถกดเปิดปิดได้ แล้วก็เปิดตัวหลังคาด้านบนได้เลย ตัวซันรูฟค่ะ เราสามารถเปิดปิดบริเวณด้านนี้ได้ แล้วก็ ถ้ากรณีที่เราขับรถคนเดียวแล้วก็ไปรับลูกอย่างนี้ค่ะ หรือว่ารับคุณพ่อคุณแม่จากที่บ้านแล้วไม่ต้องการให้ท่านเปิดประตู เราสามารถเปิดเองได้ด้านบนค่ะ สามารถนั่งแล้วเปิดตรงด้านนี้ได้เลย นี่ค่ะ สามารถเปิดปิด ได้เลย หรือว่าเราทำธุระอยู่เขาอยากขึ้นกันเอง อยากเปิดปิดกันเองก็สามารถเปิดปิดกันใช้งานตรงที่ประตูบานสไลด์หรือว่าตัวด้านข้างของเสานั่นเองค่ะ สัญญาณไฟฉุกเฉินจะอยู่ด้านบน แล้วก็กระจกมองหลังค่ะ จะเป็นแบบอัจฉริยะเลยนะ ตรงด้านนี้เห็นไหมว่าให้ดูมันจะมีกล้องด้านหลังที่อาจิพาไปดูเมื่อกี้นี้มาแล้ว นี่ค่ะ จะมองเห็นเลย โดยที่เรายังไม่ได้เข้าเกียร์ถอย เดี๋ยวขออนุญาต เข้าเกียร์ถอยสักครู่นะคะ อ่ะอันนี้ เห็นไหมว่า มันทำงานคนละตำแหน่งแล้วก็คนละหน้าที่เลย ข้างบนเนี่ยมันเป็นเหมือนกล้องกระจกมองหลังที่ทำให้เราดูได้ชัดเจน ทัศนวิสัยดูได้ชัดเจนขึ้น แต่ถ้าเวลาเราจะถอยตัวกล้องจะใช้บริเวณด้านล่างตรงนี้ค่ะ ก็โอเคนะ ขอเข้าเกียร์ P ก่อนนะอ่าแล้วก็เรียบร้อยเลย ก็ถือว่าน่าใช้งานมาก ๆ เลยค่ะ ระบบความปลอดภัยค่ะ มีมาให้ครบเลยในรถคันนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเตือนก่อนการชนด้านหน้า รักษารถให้อยู่ในช่องทางหรือระบบความปลอดภัยต่างๆ ภายในห้องโดยสาร ถุงลมนิรภัยให้มา หก ตำแหน่งค่ะ และเดี๋ยวอาจิจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมข้อมูลค่ะ ของการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้า กับรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ในตัว MG Maxus ไนน์ คันนี้กันค่ะ